นายสุริยา คชภูติมาจากบริษัทอมตะทีมชลบุรี
ผม ชัยวัฒน์ ภูทองกอ มาจากบริษัทอมตะทีม
มาสอบเดินสายและติดตั้ง L สาม ครับ
อ่ะ เริ่มเลยครับ
อันนี้ก็เป็น
อันนี้เส้นไหน
อันนี้เส้นเดิมของบ้านลูกค้าครับผม
อธิบาย อ่ะ เส้นเดิมไหน ขอดูวิธีการตอกเพจหน่อย
นี่ครับ
เส้นเดิมของบ้านลูกค้านะ อ่ะ โอเค พอร์ตหนึ่ง อ่ะ เสียบเข้าตรงไหน พอร์ตเดิม อ่า บอกด้วยเสียบเข้าตรงไหน
เสียบเข้าพอร์ตหนึ่งครับผม ใช้ไพคอร์ดเส้นสีดำ
อ่ะ เออ อันนี้มันบ้านเก่า อันนี้บ้านเก่า <laughs> อันนี้บ้านเก่า
อ่า แล้วก็อันนี้เป็นอ่าพอร์ตใหม่ของบ้านลูกค้าที่จะติดตั้งครับผม
อ่ะ ขอดูขอดูแผ่นเพจ ใช้ เอ่อ พอร์ตไหน พอร์ตไหน
พอร์ตสองครับ
พอร์ตสองบวกแปดเป็นสิบ โอเค อันนี้ อันนี้นะ อันนี้ L สอง
แล้วก็อันนี้สายที่เสียบเข้า L สอง ไปแล้ว เสียบเข้า L สาม ครับผม
อ่า ใช้สายอะไรเสียบเข้า L สอง คะ
อ่าไพคอร์ดดำครับ
อ่า ขอดูวิธีการตอกเพจหน่อยค่ะ ขอดูเพจหน่อยค่ะ พอร์ตสอง พอร์ตสอง โอเค ตอกสวยงาม อวย อวย อวยนิดนึง
พูดเลย
เดี๋ยวพี่จะถ่ายมุมกว้างนะ จะได้เห็นการทำงานสองคนเลย
หนึ่งสายเสียบเข้า L สอง เสียบไปแล้ว
อืม ไม่เป็นไร สมมุติเลย
อันแรกอะมาจากสปริงเกอร์ อันที่สองอะมาจากลูกค้าเก่าที่เสียบอยู่สปริงเกอร์ ต้องมาเสียบพอร์ตหนึ่งส่วนของเรา
เดี๋ยวอธิบายวิธีปล่อยสาย มัดลวดตรงไหนให้พี่นะ สมมุติขึ้นมา
ปล่อยสาย
อืม
อ่าตอนที่เสียบแพ็คคอร์ดต้องปล่อยสาย สามสิบ เซนจาก L สอง ครับผม
อ่า
แล้วก็อ่าเสียบสายจาก L สอง L สาม ก็ต้องปล่อยสาย สามสิบ เซนไว้เหมือนกัน
อ่า
ครับผม แล้วก็ลูปสายให้เรียบร้อย
ก็คือเสียบสายจากพอร์ตสปริงเกอร์ใช้ลากเข้ามาตรงนี้ ก็หนึ่งของลูกค้า
แอร์แอร์เอาโลเปล่าๆพี่อัน
เอาโลที่เมื่อกี้นี่เลยนะ
เปล่าๆอ่ะเปล่าๆอ่ะเดี๋ยวกูจะเอานั่งตามจุดจุดจุด
เพราะว่าไม่ใช่เราเราขอเพิ่ม แต่ไม่น่าใช้หรอกคอมพิวเตอร์
พวกเราไม่ต้องรีบพวกเราอยู่ในวัด
สมมติว่าเราไปถึงที่คอมพิวเตอร์มันเต็มอยู่ต่อจากไฟเบอร์
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยัง
พอร์ตที่สองพอร์ตที่สองเราก็ต้องต่อเคพอร์ตที่สี่ แล้วหนึ่งจุดเก้า สองจุดสิบ N ก็คือจากส่วนพอร์ตสองเข้ามา N ส่วนลูกค้าเก่าที่อยู่สองเอามาเสียบช่องหนึ่งของเราช่องสอง ค้าใหม่ที่มันติดตั้ง ใช่
ใช่ปะ อืม มัดลวดลอยกรีดสายนะคะ แคมพันหางเรียบร้อย
ก็พี่บอกฮัลโหลป่า
ว่าก็โลเปล่าไงกูจะไปนั่งตรงนู้น
เขาเปิดไว้แล้วเขากลัวเรามองไม่
อันนี้ต้นที่สองค่ะ
เดินเข้าไปแล้ว
โดนอะไรเหรอ ฮะ
ไฟเบอร์ตามตีน
ไม่ออก
รู้แล้วว่าเจาะไหนดี สอบเจาะไหนดี
นี่ นี่แถวโรงเรียน
ว่าห้องเราไหมห้องเก่าบ้านบ้านบ้านพ่อห้องเก่าเรา เจาะได้
งาน
ฮะ ฮะ ได้ปะ
หายาก เพื่อทำงาน ปล่อยเอามาก่อนเอาเข้ามาก่อน วัดระดับอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยแล้วกลับสายแล้วดึง
อืม
ลองดู ว่าจะไปถึง ดึงจนโบ๊งออก
เฮ้ย
วัดอะ
เอามันออกไปสักที
ไปเรื่องนี้เรื่องเยอะ
เฮ้ย ออกไปบุรี
มัน
ที่เขาบอกให้ออกมาก่อน
อะไร ดูเฉยไม่ได้เหรอ ก็ดูเฉย
เขาเป็นเทรนเนอร์เขาเป็นเทรนเนอร์
เออ แล้วก็พันไปแล้วก็พันไป ดึงยังไงก็มา จับข้างหนึ่งไปอย่างนี้ ไม่ตึงแน่นอน ไม่ตึงกูยอมสอบตกบอกว่า
มองไม่เห็นหน้าแล้ว
เนี่ย จำไว้ทำเงี้ยแต่แน่นอน
ถึงเป๊ะ
โอ้ย นกบินผ่านหัวขาดเลย
นานนะ
อีกกี่ทีมวะสองทีมเนาะ
ใช่ปะ
แล้วผมไม่ต้องถ่ายใหม่เหรอ
ไม่ต้อง
ตึงอ่ะ
ไปบอกทางนู้นด้วย ก่อนทำอ่ะ
ไป
เดี๋ยวก็เดินชนคอขาดอ่ะ
นี่จะเป็ดนะ
ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าที่วัดมีไฟ
ไม่ไม่รู้แล้วเดี๋ยวหน้าอาจารย์นุ่นเขา ฮะดึงมันก็ แล้วพี่รักเขาบอกครับไง อาจารย์นุ่นเขา เขาบอกมาว่าต้องดึงไง
แต่ตอนผมไปสอบรอบที่แล้วนะเขาให้ไปขอไอ้ฝั่งนู้น มันก็เลยดึงไปไม่ได้ใช่
ฝั่งตะขอเนี่ย ได้มันมีวิธี เราก็ล็อกก่อนแล้วค่อยตะขอเสียบเข้า
อ่ะ
เข้าใจอ่ะ
เพจอันที่สอง
เราล็อกใส่ใส่โบ๊ท
เขาให้เขาให้อันเดียวอย่างนั้นอ่ะตะขออันเดียวแล้วแคปหมดเลยทุกคนนะ แคปหลายเฟรม
มัน ดึงยาก
ยาก แล้วถ้าเกิดจะดึงมันก็แคปจากที่เขาทำไม่ได้
บอกเนี่ย ทำได้แบบบนพื้น
ต้นที่สองค่ะ
ร่วง
อ่ะ
ดึงให้ตัวเองตก
กัดแคมเข้า กัดแคมออกนะคะมัด
พอดึงได้ก็จับแคมโหนกระเสา
อ่า มัดสลิงถูกต้องค่ะ
พอได้แต่ว่ามันต้องตรงๆเนี้ย
มัดลวดสองจุด อืม ความตึงๆค่ะ
ตึงมันตึงยังไง ดึงขนาดนี้ อ๋อลงลงลงมา
เดี๋ยวต้นสุดท้ายอย่าเพิ่งไปนะ อธิบายก่อนนะ อธิบายเรื่องการติดเพจ อธิบายเรื่องการตัดสลิง
ไม่เปิดไฟอ่ะ ไฟบนหัว
มันมันเปิดแล้วไฟมันสะท้อน เดี๋ยวรอมืดๆก่อน
เปิดดีๆนะครับ เปิดน้อยๆ สว่างไปอีกนะ
กลัวไม่สว่างกลัวไม่สว่าง เอ้ยแต่มันยังเห็นอยู่ไง เพราะมีไฟข้างบนไง
อ๋อ
ก็เลยเดี๋ยวก่อน
เหลือเยอะ
ทีมสองทีมสามอีกอีกสองทีมมันน่าจะค่อยเปิด
อะ
เราเตรียมตัวยังเนี่ย
สามทุ่มไป
เออไม่อย่าต้องไปถ่ายรูปที่สปรินเตอร์อีกนะ
ไม่ก็รอเช้าเราช่วยหลวงพ่อบิณฑบาต
หลวงพ่อครับต้องการลูกศิษย์ไหมครับ
เอาสว่างนะเจาะเอาเจาะเลย นี่ได้กาแฟวัดแล้ว
เฮ้ยสาย
เอ้ยไปเจาะบ้านพี่ก็ได้นะ ห้องเก่าอ่ะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่ได้เจาะ
เออกูบอกแกโน่นเว้ยเดี๋ยวไปเจาะไปเจาะกำแพงวัดเขาบอกตกได้เลย
เออ โอ้ยยุงกัดอ่ะ อืม
ไปเปี้ย
สรุปแล้วปีเตอร์ตัวไหนอ่ะ
เออ ในพพี่เปิด
มันยังจะถ่ายเห็นอีกเหรอวะ
เห็นเห็นเห็นเดี๋ยวเปิดไฟเอา
เออ จะไม่เห็นเลย
ไม่เป็นไรหรอก คือเขาเน้นเน้นดูการแต่งตัวขึ้นเสาไง ว่าเราแต่ง safety ถูกไหมอะไรถูกไหมแค่นั้นแหละ
ขึ้นไปวัดค่าเฉยนะ
อืม แล้วก็เอาลงมาแล้วก็เอาโทรศัพท์มาเปิดให้ดูว่าถ่ายรูปอะไรมาบ้างใช่
ถ่ายรูปอะไรมาบ้าง เก็บเดิม
อยู่วัดประตูน้ำ
ใครอะ
วัดประตูน้ำ สอบอยู่
ตอนนี้เขารู้ว่าจะมาต่อก็เลยไฟลงมาให้เตี้ย
ไม่ได้มาเขาไม่กลับบ้าน
สั่ง สั่งเขาเปิดไฟไว้ให้
อ๋อเนี่ยเขา
เออ มาติดไฟรอเลย
เขาเอาถอดลงมาห้อยไว้
วัดประตูน้ำ
อืม
เลย
ตัวน้ำกรุงเทพอ่ะ
กลัวไม่เห็น
ตัวน้ำกรุงเทพอ่ะ
เส้นเยอะขนาดไหนอะดูเลย
เปล่าหรอกว่าตัดไปแล้ว
คือมา survey แล้วไงหาไฟเรียบร้อยแล้ว ดูมาหลายจุดเลยอะตอนแรกมันมีต้นมงต้นไม้ติดหมดเลยไงเนี่ย ตรงเนี้ยแหละ
ยังไม่เสร็จเลย
ไม่ได้กินนะน่ะ มาสอบ
อืม
จะเดินไปเข้านะครับ
พักใหญ่เลย
พักใหญ่เลย
ห้าทุ่มอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเอากระบะพี่กลับไปดิ
<laughs> แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ขี่มอเตอร์ไซค์
ทำงานยังไง
มึงมารับกูมา
รีบไปไหน
อย่าบังกล้องเขาหมด
มาหนองเพจอ่ะ พันเพจพัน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  ใส่แล้วนะ ใส่เล็กๆพอแล้ว
อ่า
ใส่เพจมันใช่เพจนะเออ แล้วใส่เพจไว้อ่ะยังเตรียมไว้
ได้ยินได้ยิน
เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่อันเนี้ยคือผม อ่าเปรียบเสมือนเป็น house hook ที่จริงต้องตัดลวดตัวท้ายที่ house hook ในบ้าน
อ่าครับ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ อ่าเพจอันสุดท้าย
ใส่เข้า
มัดลวด โอเค อ่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิด
ตัดสลิง
ไอ้นี่
ตัดแล้วครับตัดแล้วครับ
ตัดสลิง
นอนเดี๋ยวเข้าไป
โอเค มัดลวดครบทุกจุดนะคะ ดูสายนะ ความตึง โอเค
มืดเลยนะวันเนี้ย
ตรง
เอออะไรก็ได้ถ้าซื้อก็ซื้อมา
โอเค เรียบร้อยครับ